เพราะ การสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยย้อนมาอีกครั้งหนึ่งว่า เป็นการบูชาในขณะเดียวกันเนี่ยเป็นการเจริญเป็นการปฏิบัติธรรมไหมในขณะที่สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยนะ จริงๆขณะนั้นกำลังเจริญสัตทินรีอยู่ กำลังเจริญสัตทินรีอยู่ มันก็เชื่อว่าผู้ที่ตั้งอัธยาศัยเพื่อตรัสรู้ธรรมแล้ว บอกว่าผู้ที่ ถึงไตรสรณคมเนี่ยนะ การถึงไตรสรณคมอีกวิธีหนึ่งก็คือการนอบน้อมกล่าวคำนอบน้อมเนี่ย นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการถึงไตรสรณคมมันขณะใดที่เราสวดมนต์นอบน้อมพระรัตนตรัยขณะนั้นก็ชื่อว่า ถึงไตรสรณคมด้วยเป็นการเจริญ สัตทินรีด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยนะพระพุทธเจ้าคือใครพระธรรมคืออะไรไอ้ตรงนั้นแหละจะวัดได้แล้วไหมคู่ควรไหมที่จะบรรลุเนี่ยนะ มันทุกอย่างมีถ้าเป็นคำตอบอย่างที่พูดนะให้สาวไปหาคำถามได้เลย เนี่ยนะหรือถ้าสิ่งเดียวกันเป็นคำถามจะต้องมีคำตอบเนี่ยนะ สิ่งที่ตอบไม่ได้คืออะไรก็บอกว่านิพพานนั่นแหละไม่มีอุปมาในที่ไหนๆอันนั้นแหละคือเรียกว่าไม่ต้องไปหาอุปมาในแง่อื่นเพราะเป็นอสังขตธรรมเหมือนกันแต่ถ้าเป็นธรรมดาทั่วๆไปนะในโลกของสังขารธรรมเนี่ยให้รู้ว่าธรรมทั้งหลายไหลมาจาก ปัจจัยเนี่ยนะ ธรรมทั้งหลายเนี่ยคือการประชุมพร้อมแห่งปัจจัยธรรมะนั้นๆจึงเกิดขึ้นสภาวะธรรมนั้นๆเกิดขึ้นเพราะการประชุมพร้อมแห่ง ปัจจัยอย่างความคิดที่เราคิดอยู่เนี่ยนะถ้า ปัจจัยไม่ประชุมนะคิดอย่างนี้ไม่ได้ที่ตื่นอยู่ได้เนี่ยเพราะปัจจัยหลายเรื่องมาประชุมกันนะจึงตื่น แต่ถ้าปัจจัยด้านใดด้านหนึ่งเสียหายไปตื่นอยู่อย่างนี้ไม่ได้ เนี่ยนะ ก็จะหลับไปเนี่ยนะปัจจัยที่จะทำให้ตื่นตัวนี่มีอะไรบ้างก็ว่าไปตามนั้นกาแฟแก้วหนึ่งอันนี้เห็นชัดเลย มือไหนที่ไม่ได้ทานก็อ่แย่เลยอ่ะนะอันนี้หนึ่งในจำนวนปัจจัยทั้งหลายนะแต่ไม่ใช่ปัจจัยเดียว ในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยนะ หกคำเนี่ยเป็นธรรมะที่เอาไว้อธิบายทุกเรื่องเหมือนกัน ทั้งพระไตรปิฎกนะใช้ได้ทั่วพระไตรปิฎกเลย ว่าพระพุทธเจ้าจะแสดงอัสสาทะอาทีนวะนิสรณะ เพราะคำสอนพระพุทธเจ้าจะไม่พ้นสัจจะ ไม่พ้นอริยสัจ เพราะฉะนั้นอัสสาทะคือการประกาศ อะไรสัจจะ สมุทัยสัจจะ อาทีนวะนี่คืออาทีนวานุปัสสนาเนี่ยนะเป็นการประกาศ ทุกขสัจ นิสรณะเนี่ยการสลัดออกก็เป็นการประกาศ นิโรธสัจจะ แต่ทีนี้อย่าลืมว่าผู้ที่ พิจารณาอริยสัจถ้าไม่มีกรรมสกตาเนี่ยแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ประโยชน์ในการตรัสรู้ธรรมนะแทบไม่มีเลยถึงรู้อัสสาทะแต่พื้นฐานของการรู้อัสสาทะแต่ไม่มีกรรมสกตา ใช่ไหมก็จะทำยังไงให้มีสัตอัสสาทะยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยนะ ดอกไม้ทั้งหลายเนี่ยก็ถือว่าสวยใช่ไหมทุกคนก็รู้มองในแง่โลภะอัสสาทะธรรมดา รู้ว่าสวยเนี่ยนะแล้วทำยังไงจะให้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือจะรักษาความสวยเหล่านั้นได้ยาวขึ้นอันนั้นลักษณะของตัณหา เรียกว่ารู้อัสสาทะแบบ ไม่มีกรรมสกตา แต่ถ้ามีกรรมสกตานะ นันทิสมุทยาทุกขสมุทโย ความเพลิดเพลินที่ใดเกิด ทุกข์เกิดแล้วนะ คำว่าทุกข์เกิดเนี่ยนะถ้าดอกไม้เดียวกันเนี่ยถ้าเสียหายไปล่ะ สมมติเราไปชอบกระถางใดกระถางหนึ่งเป็นพิเศษแล้วเขาไม่รดน้ำให้เลยเนี่ยนะไม่อยู่บ้านสัก3 วันนะเขาไม่รดน้ำให้กลับมาเป็นยังไงอาทีนวะโอ้แรงมากเนี่ยนะไม่มีใครดีสักคนเลยในนั้นนะดีเราอยู่คนเดียวที่มีโทสะ ท่านสิ่งเดียวกันนี้เป็นที่ตั้งแห่ง อาทีนวะหมดเลย นี่ในแง่ตรงๆนะพระองค์ตรัสว่า ความโกรธย่อมเกิดจากสิ่งอันเป็นที่รัก ภัยทั้งหลายก็เกิดจากสิ่งอันเป็นที่รัก ความทะเลาะวิวาทเป็นต้นก็เกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักนั่นแหละ สิ่งอันเป็นที่รักนำมาซึ่งความเสียใจนำมาซึ่งความเดือดร้อนใจแบบเห็นเห็นนี่ก่อนละ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะ ถ้ารูปตัณหาเกิดสร้างอะไร สร้างตานี้ตาอะไรดีล่ะ ถ้าตาคนน่ะนะถ้ามองด้วยโทสะเนี่ยนะควรจะตายังไงตาเอียงตาเขตาเหลตาเหลือกตา ก็ตามสมควรแก่กรรมเหมือนกันเถอะแต่ตัณหาเนี่ยสร้างให้มีตา นะรูปตัณหาสร้างตาสัทธตัณหาสร้าง หูเป็นต้นนั้น นันทิสมุทยาทุกขสมุทโยถ้าความเพลิดเพลินเกิดวัฏทุกข์เกิดขึ้นแล้วนะ อันนี้เป็นภัยที่เรียกว่าถ้าไม่ศึกษาคำสอนเราจะไม่รู้เลยถ้าไม่อาศัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะคิดไม่ออกเลยว่าความเพลิดเพลินเนี่ยเป็นตัวนำเกิดนะ เป็นการใส่ปุ๋ยบำรุงวัฏฏะเป็นอย่างดีผู้ใดเพลิดเพลินในทุกข์ผู้นั้นก็จะไม่พ้นไปจาก ทุกข์นั้นขณะที่เราเพลิดเพลินในขณะนั้นเนี่ยสร้างวัฏฏะตลอดเวลาเนี่ยนะ ไม่ใช่เบื่อหน่ายในวัฏฏะนะแต่ตรงนั้นเป็นการสร้างวัฏฏะสำนวนว่าไม่ใช่ชักสะพานหรอกแต่ว่าไปเสริมใยเหล็กให้สะพานในวัฏฏะมันดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมั่นคงขึ้น นะ แต่ว่าการมองอาทีนวะมากๆเนี่ยจะลดอัสสาทะได้ทันที นะสิ่งที่เราชอบเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเป็นต้นนะตัวอารมณ์นั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา แล้วจะเห็นภัยว่า แล้วสภาพจิตทั้งหลายที่ไปพิจารณาอารมณ์นั้นอ่ะสิ่งเนี้ยเที่ยงหรือไม่เที่ยง เนี่ยนะ การประกาศว่าไม่เที่ยงเนี่ยนะเท่ากับประกาศสติปัฏฐานข้อไหน ถ้าพูดคำว่าไม่เที่ยงเนี่ยเท่ากับประกาศสติปัฏฐานข้อไหน จิตตานุปัสสนานะถ้าประกาศคำว่าไม่เที่ยงเท่ากับประกาศ จิตตานุปัสสนาถ้าประกาศว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์ เวทนานุปัสสนาใช่ไหมถ้าประกาศว่าเป็นอนัตตา ธรรมานุปัสสนาเพราะฉะนั้นคำพูดไตรลักษณ์นั่นเดียวแต่เท่ากับประกาศ สติปัฏฐานทีนี้ถ้าประกาศถึงคำว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเท่ากับแสดงอริยมรรคหรือยัง แสดงแล้วประกาศนิสรณะแล้วไม่เที่ยงนี่หมายถึงมรรคไหน ไม่เที่ยงอนิมิตตวิโมกข์ถ้าเป็นทุกข์ อัปปนิหิตวิโมกข์ถ้าอนัตตา สุญญตวิโมกข์นะถ้าโดยนัยยะนะถ้าศึกษานัยยะมาเนี่ยในหนึ่งคำเนี่ยจริงๆแล้วแสดงไว้โดยรอบหมดแล้วเนี่ยนะนั้นให้พิจารณาให้ออก ที่ใดประกาศอัสสาทะที่นั้นเท่ากับประกาศอาทีนวะด้วยเหมือนกันเนี่ยนะที่ใดประกาศอัสสาทะอาทีนวะที่นั้นแสดงนิสรณะแล้วนะ แต่ทีนี้ถามว่าทำไมมันนิสรณะไม่ได้เพราะมันเห็นอัสสาเห็นอาทีนวะน้อยไป เพราะฉะนั้นอาทีนวานุปัสสนาจึงเพิ่มคำว่าอาทีนวะไม่พอใช่ไหมบวกอนุปัสสนาเข้าไปด้วย แปลว่าตามเห็นโทษเนืองๆไออาทีนวะอันใดอันนั่นคือนิพพิทาเนี่ยนะก็คือสิ่งเดียวกัน เพราะอย่าลืมว่าวัตถุประสงค์ของวิชาการพิจารณาอริยสัจเพื่ออะไร เพื่อออกจากวัฏฏะเนี่ยนะใคร่ครวญแค่ไหนจึงจะสมควรแก่การออกจากวัฏฏะ นั่นแหละพระพุทธเจ้าจะสอนจงใคร่ครวญอย่างนี้นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างอันนั้นจะเป็นอนัตแล้วใช่ไหมจะสั่งเลยไปทำอย่างนั้นนะไปทำอย่างนี้เดี๋ยวจะเสียใจในภายหลังนะรีบเจริญไว้เถอะเป็นต้นเนี่ยถ้อยคำเหล่านั้นจะเป็นอนัตขึ้นมาทันที ทีนี้ถ้าปฏิบัติตามนั้นจะได้ผลยังไง อ่ะนะไปปฏิบัติตามที่พระองค์บอกก็จะมีผลเช่นโสดาปัตติผลสกทาคามีผลอนาคามีผล อรหัตผล แล้วก็นั่นเป็นผลที่เกิดจากการปฏิบัติตามคำสอนใช่ไหมทีนี้วิธีการนะก็อยู่ที่ว่านั่นแหละ การใส่ใจโดยอัสสาทะอาทีนวะนิสรณะนั่นแหละคืออุบายละ เป็นอุบายด้วยเพราะนั่นคือการเจริญหรือเป็นการปฏิบัติ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆอ่ะทุกสูตรก็ประกาศนี้ทุกนี้เหตุแห่งทุกนี้ความดับทุกนี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ คำว่าข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เนี่ยนะต้องมาชี้แจงเป็นปิฎก ครับนี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เนี่ยนะนี้ศีลนะนี้สมาธินะนี้ปัญญานะบางคนพูดเท่านี้เข้าใจแล้ว อย่างคาถาว่า นระผู้มีปัญญาเนี่ยนะตั้งมั่นอยู่ในศีลอบรมจิตและปัญญาอยู่เป็นผู้ฉลาดเนี่ยนะผู้นั้นจะถางชัดนี้ได้ฟังแค่นี้เขาเข้าใจแล้วใช่ไหม ของเราไม่ได้ต้องปฏิสัมภิทามมรรคเป็นเล่มๆนั่นแหละปฏิสัมภิทามมรรคก็ยังไม่พอนะต้องเอาคัมภีร์อื่นมาเป็นบริวารด้วยนะต้องไปอ่านพระไตรปิฎกอีกเยอะๆนะ ห่างกันขนาดนั้นเนี่ยนะ จริงก็คือถ้าธรรมะนะถ้าเราจับประเด็นไว้ให้ดีนะว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร พระพุทธเจ้าสอนอะไรแล้วสาวกของพระองค์เนี่ยปฏิบัติอะไรกัน ถ้าตอบคำถามนี้ได้พระไตรปิฎกจะเรียนอยู่เรื่องเดียว ตั้งแต่เรียนมาระยะหลายปีหลังมานะไม่มีเรียนอะไรพิเศษเลย ก็เรียนแต่อริยสัจนั่นแหละ ทุกคำก็คือจะพูดให้นี้ควรกำหนดรู้นะนี้ควรละนี้ควรเจริญนี้ควรทำให้แจ้งก็มีอยู่เท่านี้แหละ เรียนไปจะขนาดไหนมากขนาดไหนก็คือมีจุดมุ่งหมายอันเดียวเหมือนกับหลังคาบ้านนะจะสร้างวิจิตรสวยงดงามขนาดไหนก็ประโยชน์เพื่อการแดดการฝน เท่านั้นเองคำสอนของพระพุทธเจ้านะจะชี้แจงแสดงยังไงก็ตามจุดมุ่งหมายเพื่อรู้อริยสัจถ้าเรามีจิตน้อมไปเพื่อรู้อริยสัจนะคำสอนทุกอย่างเหมือนพูดกับเราอยู่คนเดียว ถ้าเรามีจุดมุ่งหมายเพื่อจะรู้อริยสัจนะ การเอามาพิจารณาในทุกสูตรนะจับอัสสาทะอาทีนวะนิสรณะผลอุบายอนัต อัสสาทะคือสมุทัยสัจนะ อาทีนวะเป็นทุกขสัจ ผลแห่งเทศนาเนี่ยแบ่งออกเป็นสองชุดนะอย่างเช่นผลที่ผลเกิดในภพที่ดี ผลที่เป็น เกิดภพที่ดีมีโภคะเป็นต้นเนี่ยผลเนี่ยนับเนื่องในทุกขสัจใช่ไหม ทีนี้เอาแล้วโสดาปัตติผลเป็นทุกขสัจได้ยังไงผู้การก็มาถาม นะก็บอกว่าถ้าเป็นโสดาปัตติผลเป็นต้นเป็นสัจจะวิมุตติเนี่ยนะเป็นผลพ้นสัจจะแต่คำว่าผลของเทศนาเนี่ยกว้างเนี่ยนะผลแม้กระทั่งผลแห่งทานผลแห่งศีลผลแห่งการทำบุญทั้งหลายแม้กระทั่งโสดาปัตติผลเป็นต้นก็เรียกว่าผลเทศนาแต่ถ้าโสดาปัตติผลเป็นต้นไม่จำต้องพูดเนี่ยนะเพราะแสดงที่นิสรณะอยู่แล้วเนี่ยนะเป็นผลของการบรรลุมรรคผลอยู่แล้ว ฉะนั้นการพิจารณาทั้ง11อย่างเนี่ยนะเป็นหลักวิจัย สำนวนว่าใครเนี่ยตรึกธรรมะอะไรไม่ได้นะ จำอยู่สัก6คำนี้ก็ได้นะอัสสาทะอาทีนวะนิสรณะผลอุบายอนัตเนี่ยเอาแค่เนี้ยไปตรึกได้เลยกับทุกเรื่อง บอกวิธีศึกษาธรรมะเนี่ยนะถ้าจำได้แค่นี้เอาไปเจริญนะใครเรียนเรื่องจิตเจตสิกมาก็เนี่ยเอาไปใส่ได้เลย โลภะมูลจิตมีอัสสาทะไหม เนี่ยนะแล้วมีอาทีนวะไหม แล้วละเรียกว่านิสรณะในโลภะได้ยังไง ตัดฉันทราคะในตัณหาอีกครั้งได้ยังไง แล้วโลภะเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย มีผลยังไงต่อไปเนี่ยนะอันนั้นก็ผลใช่ไหมแล้วอุบายที่จะละโลภะเนี่ยใช้ก็เช่นเจริญอาทีนกลุ่มทุกขานุปัสสนากลุ่มอสุภะทั้งหลาย แล้วพระพุทธเจ้าแนะนำให้เจริญยังไงก็บอกว่า ท่านจงมนสิการอสุภะเพื่อตัดราคะเป็นต้นเนี่ยนะพุทธพจน์แนวเนี่ยมีมากเนี่ยนะมีเยอะมาก เพราะในอย่างเดียวกันเนี่ยเอาสำนวนเอาจิตเจตสิกเนี่ยมาคำนวณลงได้เลยแต่ละอันแต่ละอันเหล่านี้นะถ้าใคร ไม่ต้องการศึกษาโดยพยัญชนะมากเอาแต่วิธีการไปแล้วไปตรึกเอาเองเนี่ยนะอันนี้ก็พอได้ จำไว้เนี่ย6คำก็ได้นะอัสสาทะอาทีนวะนิสรณะเหตุผล อนัตเหตุผลอนัตเนี่ยนะ เอาพวกนี้ไปคิดแล้วเอานะเอาฝึกคิดเลยโลภะดวงที่หนึ่งใส่คิดโลภะดวงที่สองโลภะดวงที่สามเป็นต้น หรือเอาตาของเรามาคิดอย่างนี้ก็ได้ตาเรามีอาสาทะยังไง แล้วตาของเรามีอาทีนวะยังไง มี ตัดฉันทราคะในตาได้ยังไงนะ ทีนี้ถ้าดูเรื่องนี้บ่อยๆมีผลยังไง อันนั้นผลแล้วพระพุทธเจ้าแนะนำว่ายังไงให้มีอุบายยังไงบ้างพระองค์สั่งว่ายังไงเช่นมีอินทรีย์สังวรนะให้สำรวมตาเป็นต้นเนี่ยนะแล้วก็ค่อยๆระลึกถึงพระสูตรนึกถึงคำสอนในส่วนอื่นๆมาอันนี้ก็ สามารถประยุกต์เอามาใช้ได้เนี่ยนะ ถ้าเราประยุกต์เอามาใช้อย่างนี้ได้เนี่ยนะ เราจำเนตติปกรณ์เนี่ยนะเท่านี้ก็ถือว่าสำเร็จวัตถุประสงค์ของพระมหากัจจายนะแล้ว เพราะว่าที่แสดงก็เพื่ออะไรเพื่อให้รู้อริยสัจเนี่ยนะ พันธาอธิบายได้มากกว้างขวางแต่ไม่เห็นอริยสัจเนี่ย ท่านก็ไม่ได้ชมอะไรนะ ท่านไม่ได้ชมเลยเรียนพระไตรปิฎกมามากมายแต่ไม่ปฏิบัติธรรมทับสมควรแก่ธรรมเพราะไม่กำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยธรรมนิโรธให้แจ้งเรียนไว้มากก็คือเรียนวิชานับโคเอาไว้ ทีนี้ใน วิจยหาราวิพังพระมหากัจจายนะท่านก็ยกเอาอชิตะมานพปัญหาอชิตะมานวกะปัญหาใน ปรายณวรรคเนี่ยนะปรายณวรรคมาเป็นตัวอย่างในการทำวิจัยวิจยหาระเนี่ยนะโดยหลักการ11อย่าง พระสารีบุตรท่าน ก็วิจัยเหมือนกันนะ แต่ท่านจะวิจัยอีกแนวหนึ่ง ที่เรียกว่าจูลนิเทศ อยู่ในคัมภีร์จูลนิเทศเรื่องแรกเลย อชิตะมานวกะปัญหานิเทศเนี่ยนะ นั่นพระสารีบุตรก็เอามาวิจัยแจกแจงอีกแนวหนึ่งซึ่งเมื่อกี้คุณรัตนาเนี่ยเอามาให้ดูว่าทำไมคำนี้พระมหากัจจายนะกล่าวอย่างนี้พระสารีบุตรกล่าวอย่างนั้น ถามว่าเหมือนกันหรือต่างกัน ก็บอกว่าต่างโดยการใช้คำ แต่เหมือนกันโดยลักษณะหาระเพราะว่าทั้งความสงสัย ทั้งความตระหนี่ ก็คืออกุศลเหมือนกัน เป็นปหาตปธรรมเหมือนกันเป็นธรรมที่ต้องละเหมือนกันเนี่ยนะนั้นจะอธิบายอะไรก็ตามขึ้นมา ก็ไม่ผิดทีนี้การแสดงธรรมเนี่ยนะ ท่านไม่ได้ต้องการวางรูปแบบคัมภีร์ให้สวยหรูเฉยๆ อย่างพระสารีบุตรหรือพระมหากัจจายนะท่านแสดงเนี่ย บางทีเนี่ยท่านแก้นิสัยลูกศิษย์อยู่ด้วย นะเช่นว่าผู้ที่ฟังตอนนั้นที่เป็นลูกศิษย์ของท่านน่ะท่านน้อมเอาคำนี้ไปอธิบายเป็น สงสัย แต่ถ้ากลุ่มลูกศิษย์ที่มันหนักไปทางตนีนะคำเดียวกันเนี่ยอธิบายเป็นความตนีก็ได้ นะเรียกว่า หลักการสอนธรรมะ ของพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยท่านไม่ได้หวังผลในแค่หลักวิชาการ แต่หวังผลในการ ปฏิบัติแก้ความประพฤติไปในตัวเนี่ยนะแก้ความประพฤติของผู้เรียนอยู่ในขณะนั้นด้วยจริงๆไอ้ทั้งสงสัยทั้งความตนีมันก็คือ ก็คืออกุศลทั้งคู่นั่นแหละเพราะในคำคำเดียวกันเนี่ยมีอัดเป็นร้อยเนี่ยนะเขาเรียกว่าบาลีเนี่ยมีอัดเป็นร้อย เววิชาเนี่ยนะ ภาษารีบุตรขยายเป็นความตระหนี่ พระมหากัจจายนะแสดงเป็น ความสงสัยเนี่ยนะก็โดยอัดไม่ต่างกันเนี่ยนะ แต่อย่าลืมว่าหวังผลต่อผู้ฟังเป็นเกณฑ์เนี่ยนะ อย่างใน คำถามเนี่ยนะอย่างคำถามแรกเขาบอกว่าโลกถูกอะไรหุ้มห่อไว้โลกย่อมไม่ปรากฏเพราะอะไร พระองค์กล่าวอะไรว่าเป็นเครื่องฉาบทาโลกอะไรเป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลก ถ้าเราจะฝึกพิจารณาธรรมะเนี่ยนะโลกคือที่ไหน ก็นั่งกันอยู่นี่แหละคนละโลกคนละโลกคนละโลกโอ้มีหลายโลกมาก โลกถ้าแบ่งตามคตินะของเราเรียกว่าอะไรโลก เรียกว่ามนุษยโลก แต่ว่ามนุษยโลกนี้ถ้าแบ่งโดยสภาวะก็คือโลกคือขันธ์โลกคือธาตุโลกคือ อายตนะขันธ์ธาตุอายตนะเป็นที่ตั้งแห่งโวหารว่า สัตว์นี่นะเป็นที่ตั้งโวหารว่าสัตว์ อะไรหนอมันหุ้มห่อเอาไว้ อวิชชาเนี่ยนะ ห่อทวารไหนบ้าง ห่อทั้งหกทวารเนี่ยนะ หูได้ยินเสียงนะแต่ไม่ได้ยินอริยสัจสักทีเลยนะ ว่าได้ยินเสียงเขาด่านะจริงๆเขาก็บอกว่าเขามีทุกขสัจอะแต่ว่าไม่เห็นอริยสัจนะ ได้ยินเสียงที่เกิดจากโลภะเป็นสมุฏฐานใช่ไหม ได้ยินอะไรก็ตามเพื่อชื่นชมอะไรก็ตามเถอะจริงๆก็ฟังสมุทัยสัจนะแต่ว่าฟังไม่ออกนะ ไอ้ที่ได้ยินเนี่ยเช่นเขาทะเลาะเขาบอกเขาไม่ชอบเขารังเกียจเขาโทสะเขาเครียดเขาหงุดหงิดจริงๆก็ได้ยินเสียงทุกขสัจอยู่นะ แต่ว่า ไม่เห็นทุกขสัจเนี่ยนะ นั้นของเราทั้งหลายเนี่ยนะ ตัวที่หุ้มห่อก็คืออวิชชาอวิชชาก็คือความไม่เห็นอริยสัจนั่นแหละมันห่อเอาไว้ แล้วก็ ชีวิตนี้อับเฉาเศร้าสร้อยเศร้าหมองอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าตามเนตติปกรณ์ท่านก็บอกว่าเพราะสงสัยนี่แหละ เนี่ยนะ เฉาอยู่ตลอดเวลาจริงหรือพระพุทธเจ้าสอนให้เราพ้นทุกข์จริงหรือเปล่า ถ้ามีใครมีคำถามว่านะ ถ้าเราถูกถามว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เราพ้นทุกข์เนี่ยจริงไหม ทุกคนที่ฟังธรรมจะบอกว่าจริง จริงยังไง เอ๊ะก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน บอกโอ้ฟังธรรมนี่ดีไหมโอ้ดีมากดียังไง ก็ดีอ่ะ เสียงนี่ชักอ่อยเลยใช่ไหมตอนแรกนี่ขึงขังมากนะแต่ยิ่งถามไปลึกนะท่านสอนเรื่องอริยสัจนะแล้วอริยสัจมันเป็นยังไง ไล่ไป2 นาทีเท่านั้นแหละอย่ามาเซ้าซี้มากนะ อย่าไปทำให้คนที่ฟังธรรมโกรธจะเป็นบาป ก็จะเข้าเนี่ยแหละไม่สงสัยก็เนี่ยเอ๊ะเราก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันชักไม่ค่อยแน่ใจนะสงสัยไปเรื่อยถามมากถามมากเข้าโทสะไปอีกนะ และขณะเดียวกันก็เพราะความประมาทด้วยนะประมาทก็อย่างที่กล่าวไป นี่ทำให้มันอับเฉาเศร้าสร้อยไม่เจริญงอกงาม ถ้าตั้งคำถามว่า สมัยพระพุทธเจ้าตรัสรู้ตั้งเยอะแยะทำไมเราไม่บรรลุอ่ะก็ตอนนั้นอวิชชาห่อเราไว้ ถูกความสงสัยเนี่ย ปกปิดเอาไว้นะทำให้ไม่ปรากฏ แล้วก็เพราะตอนนั้นเนี่ยเพลินในกามเป็นอย่างมากเนี่ยนะประมาทก็สัญลักษณ์เขาก็คือเพลิดเพลินในวัตถุกามด้วยอำนาจกิเลสกาม ตัณหาก็ฉาบทาไปเรื่อยเพราะตัณหานี่รูปแบบของเขาก็คือความหวังตัณหาเนี่ยหวังอะไรก็หวังขันธ์ห้านั่นเอง หวังที่จะมีขันธ์ห้า ตัณหาก็เพลินในอดีตบ้างปรารถนา อนาคตบ้างเนี่ยนะ เพลินในสิ่งที่มีอยู่บ้างแต่ขนาดนั้นก็ตามนะ ทุกข์เป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลก คำว่าทุกข์เนี่ยก็ไล่เหอะชีวิตของเรานะมีทุกข์อะไรบ้าง น่าจะว่างๆก็น่าจะทบทวนนะว่าเอ้เราเนี่ยทุกข์อะไรบ้างเนาะเนี่ยนะ แล้วต้องการพ้นจากทุกข์อันนั้นจริงแค่ไหนเนี่ยนะแล้วเราเห็นภัยในทุกข์อันนั้นตลอดสายหรือไม่ นะคือการพิจารณาหรือการวิจัยธรรมะนะข้อที่สำคัญอยู่ที่ปุจฉากับคำถามกับคำตอบ นะถ้าถามมากตอบมากถามมากตอบมากเนี่ย ถ้าอย่างนี้ได้ ปฏิบัติธรรมก็จะเจริญได้เท่านั้นการปฏิบัติธรรมในพระศาสนาเนี่ยนะเดี๋ยวเราเรียนปฏิสัมภิทาแล้วจะชัดว่า ข้อปฏิบัติเบื้องแรกอยู่ที่สัมมาทิฏฐิเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าโอ้เนี่ยโยมอยากจะปฏิบัติแล้วท่านบอกมาเลยจะให้ทำยังไง1 2 3จะให้ท่องคำว่าอะไรดี เอามานี่หนักใจเลย เคยไปอยู่ที่หนึ่งนะเขาบอกว่าให้ท่านสอนธรรมะสอนวิปัสสนาเนี่ยเราก็ไปพูดวิปัสสนาพอพูดจบปั๊บก็บอกว่าเมื่อไหร่ท่านจะสอนปฏิบัติสักที ก็ทำยังไงอะโยมปฏิบัติก็บอกให้นั่งไงเอาแล้วตอนนี้โยมก็ไม่ได้ยืนนี่โยมก็นั่งอยู่แล้วอะ แต่ว่าแล้วให้ท่องคำใดคำหนึ่ง ก็แล้วท่องแล้วมันจะบรรลุอริยสัจงั้นไปท่องอริยสัจอริยสัจใช่ไหมมันจะบรรลุไหมท่องอย่างเดียว แต่ก็ถ้าเทียบไปแล้วก็ดีกว่าท่องคำอื่นนะถ้าใครมาถามว่านี่นั่งท่องพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยดีไหม ก็บอกว่าดีกว่าเรียกคำคนอื่นทั้งหมดนั่นแหละ นะดีถ้าท่องคำว่าพุทโธพุทโธกับลูกลูกลูกอันไหนดีกว่ากัน พุทโธพุทโธยังจะสงบราคะโทสะโมหะบ้างไหมถ้าลูกลูกถ้าลูกคนดีหน่อยก็ตัณหาลูกคนไม่ดีก็ โทสะนะ ทุกอย่างเป็นกรรมนิมิตหมดเลย ลูกหลานบ้านช่องห้องหอเรือกสวนไร่นาที่ทำกินทั้งหลายเนี่ย กรรมนิมิตหมด วิจัยได้แล้วใช่ไหมว่าภพหน้าคืออะไร ถ้าสิ่งนั้นเป็นกรรมนิมิตนะ ก็หมายถึงว่า เป็นอารมณ์ของมรณาสนวิถีได้ ซึ่งหมายว่าอีกไม่กี่วินาทีตรงนั้นน่ะจะเป็นปฏิสนธิจิตซึ่งมีอารมณ์เดียวกันกับตรงนั้นน่ะ นั้นก็บอกว่าใครที่จะทำ ญาตปริญญานะกำหนดปัจจัยเนี่ยถามว่าปัจจัยนี้จะต้องรู้แค่ไหนก็บอกว่าสามารถเอาเรื่องนี้มาวิจัยได้นั่นแหละ จึงเรียกว่าปัจจยปริกหายานจึงจะบริบูรณ์ถ้ายังวิจัยสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ก็ เรียนปัจจัย24มาแล้วอ่ะได้ปัจจยปริกหายานหรือยัง ก็อาจารย์ก็ให้ประกาศนียบัตรนะมั้งนะ ก็ได้ประกาศนียบัตรไปนะแต่ว่าไอ้ที่สำคัญก็คือเอามาวิจัยเนี่ยเอามาคิดได้ เนี่ยนะพรหมสวยๆเนี่ยนะถ้าเป็นคตินิมิตเนี่ยเป็นกรรมนิมิตควรจะเป็นอะไรดี ไม่ใช่ไรฝุ่นอยู่ในนั้นนะเดือดร้อนนะ ก็บอกว่าในเนี่ยมีเยอะนะ ดูดยังไงก็ดูดได้แค่ 5% เนี่ยนะที่เหลืออยู่ในนั้นบานเลย ทุกแห่งก็เป็นที่ไปนะที่ตั้งแห่งภพใหม่ทั้งหมดมีอยู่สูตรหนึ่งพระองค์บอกว่าเราไม่พิจารณาเล็งเห็นคุกอันไหนที่มันจะใหญ่เท่ากับนรกกับ เดรัจฉานหลุดยากมากเนี่ยนะ คุกบางเขนคุกแถวๆเนี่ยออกง่ายทั้งหมดนะไม่กี่ปีออกได้หมดแล้วแต่ว่าไอ้คุกคือเดรัจฉานเนี่ยนะเคยเห็นเดรัจฉานให้ทานไหมล่ะ ถ้าไปอยู่ในนรกล่ะโหยาก เมื่อวานไปดูน้ำพุร้อนมา แม่ฮ่องสอนเห็นน้ำพุมันร้อนนึกถึงตะโปทา ที่ตะโปทามีนะว่าที่มันร้อนเนี่ยเพราะว่าไอ้แม่น้ำตัวเนี้ยมันไหลข้างๆผ่านตะโปทานรกมาน้ำตรงนั้นมันเลยร้อน นะแต่ว่าน้ำพุร้อนที่เหนือเขาบอกว่ามันเกิดจากพวกกรรมฐานนะ แต่ว่ามีเขาอยู่เหมือนกันว่าข้างล่างนั้นนะอย่าลงไปกันแล้วกัน ก็บอกว่าเออท่านเอานรกมาขู่บอกไม่ได้ขู่เราให้ฟังอย่าตายกันแล้วกันนะ ถ้าตายแล้วจะลำบาก แต่ถ้ายังไม่สามารถเอามาเจริญอะไรอะไรได้นะไม่มีใครกันหน้ากรุณาเท่าเราหรอกเนี่ยนะถ้าจะว่าให้ตรงๆนะเราบอกสงสารลูกสงสารหลานสงสารอะไรก็ตามที่เราสงสารนะจะไม่น่าสงสารเท่าเราหรอกถ้าเรายังไม่สามารถคิดในสิ่งต่างๆให้เป็น กุศลได้เนี่ยนะไม่คิดให้เป็นกุศลได้แต่ทีนี้ขนาดว่ากุศลนำเกิดแล้วนะก็มาเกิดก็เหมือนอย่างเก่งก็เหมือนเราเนี่ยถ้าเป็นมนุษย์ยุคนี้นะอย่างดีเลยเนี่ยอย่างได้มานั่งฟังธรรมได้ขนาดนี้ถือว่าอย่างดีมากแล้วนะ ดีกว่าไปเกิดที่อื่นนะ เกิดแถวภาคอื่นๆหรือประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ไทยก็เดือดร้อนกันนี้อีกเยอะ พันมาเกิดเป็นมนุษย์นี้อย่างดีนะอย่างทุกข์ขนาดนี้อีกใช่ไหม ทีนี้แล้วมนุษย์เนี่ยคนที่มีความสุขเนี่ยนะก็บอกวันอาทิตย์ได้หยุดงานกับไม่ได้หยุดงานไหนมากกว่ากัน ใช่ไหมคนที่ได้พักกับไม่ได้พักไหนมากกว่ากันโยม ไม่ได้พักมากกว่านะ มันก็เห็นว่าเนี่ยคือทุกข์แม้กระทั่งมาเกิดเป็นมนุษย์ทั้งหลายก็นับเนื่อง ในทุกข์ เดี๋ยวแต่ก็มีทุกข์สามัญประจำตัวกันทุกคนใช่ไหมมีแผล9แผลเนี่ยก็บริหารแผลกันคนละ9คนละ9คนละ9มีขี้ตาก็ ปาดมั่งมีจมูกก็ปาดจมูกมีปากก็ปาดปากนะก็เลี้ยงดูแลไปรักษาไป มันก็ทุกข์นะแต่ว่า ทุกข์อีกตามมาก็คือชรา นะชรามันก็เป็นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ต่อไปอีกก็คือ มรณะเนี่ยนะ